โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมนี่กับ ALLAROUND STORE นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัวนะครับเพิ่งอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ดูดหัวประมาณ 98% นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็วิธีการลงไฟล์กันเลยนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับดาวน์โหลดไฟล์นะครับอันดับแรกทุกคนเข้ามาที่ลิงก์เว็บใต้คลิปผมนะครับมันจะมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับสีแดงปุ่มสีแดงนะ ปึ๊บ มันจะมาหน้านี้ให้ทุกคนนะครับผมกดติดตาม ให้เรียบร้อยนะครับผมถึงมันจะปลดล็อกนะอันนี้ก็คือปลดล็อกอันหนึ่งแล้วต่อไปก็กดจอย Discord เข้ามานะครับผมนะ ก็รอสักครู่เพราะทุกคนจะเสร็จแล้วก็คือมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือ unlock เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วทุกคนกด get link ตรงนี้ปึ๊บ รอสักครู่นะผมมันจะพาเราไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดแค่นี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงไฟล์ได้เลยนะครับผม โอเคนะผมก็จะมาสอนลงไฟล์นะครับอันดับแรกเข้ามาที่แอปแตกไฟล์ของเรานะครับแล้วก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นไฟล์ตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปครั้งหนึ่งกดตรงนี้นะครับผมตามผมเลยนะ แล้วคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับจะเจอโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับกดค้างกด Copy หรือกด cut ก็ได้นะครับกด Copy นะ เข้ามาที่จุดตรงข้างบนครับนี่พอมาถึงนั่นนี้กดเข้าที่ Android นะครับ Data มุมขวาล่างนะครับก็กดวางไม่ได้เลยครับกด Apply นะครับ กดนี่ครับปึ๊บเสร็จแล้วแค่นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ พอตอนนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็ลงไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพในการยิงของไฟล์นี้กันเลยนะผมนะ คือแบบ ดูดมากๆนะครับผมตัวนี้นะก็แบบสามารถเอาไปเล่นแบบไฮไลท์ได้ชิวๆเลยนะครับผมทุกคนนะ ก็ ตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตใหม่มาล่าสุดเลยนะครับผม นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกซองหรือ Desert นะครับผม ก็อยู่ที่คนลากด้วยนะครับ ว่าคนลากจะ <coughs> ลากเป็นหรือเปล่านะครับผมนะ แต่สำหรับลูกซองคือแบบดูหน้าจอโคตรไวอะทุกคน โคตรดุนะครับคือแบบ เนี่ยดูทุกคนนะ คือมันจะแบบดูดแบบดูดหัวเลยนะครับผมนะตัวนี้นะ เนี่ย ก็สามารถเล่นได้ชิวๆเลยนะครับ ตัวนี้คือไม่ติดดำไม่โดนแบนแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นเอามาแจกฟรีให้กับทุกคนเลยนะครับผม ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้สนุกสนุกชิวๆเลยนะครับ ลงแรงได้นะครับลงแรงได้แน่นอนนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปลงไฟล์ก็สงสัยตรงไหนก็สามารถเข้า Discord นะครับ มาได้เลยนะครับผมมาสอบถามได้เลยนะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาแจกอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ